เป็นยังไงบ้างเจ้าลิปดารดน้ำเสร็จหรือยัง
สวัสดีครับคุณน้า
คุณแม่มาพอดีเลยค่ะ โพล่ากำลังสงสัยว่าส่วนต่างๆของต้นไม้ทำหน้าที่อะไรบ้างล่ะคะ
หืม โพล่าสงสัยเหรอจ๊ะ ดีจ้ะ สงสัยก็ถาม รู้จักขวนขวายหาความรู้เป็นเด็กที่เก่งมากเลยจ้ะ งั้นแม่จะบอกให้ฟังนะจ๊ะ ว่าส่วนต่างๆของพืชทำหน้าที่อะไรบ้าง ต้นไม้หรือพืช ก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเหมือนกับคนเรา ดังนั้นโครงสร้างภายนอกของต้นไม้ ก็จะทำหน้าที่เหมือนกับร่างกายของคนเรานั่นแหละจ้ะ เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าส่วนต่างๆที่สำคัญของพืชมีอะไรกันบ้าง ส่วนสำคัญต่างๆของพืชก็มีรากลำต้น ใบดอก และก็ผลจ้ะ แต่ละส่วนของต้นไม้ก็จะมีหน้าที่ของมัน
ลิปดารู้ค่ะว่ารากมีหน้าที่ดูดซึมน้ำใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ และยังมีหน้าที่ดูดซึมสารอาหารด้วยนะ
สารอาหารจากไหนคะ
จากในดินกับปุ๋ยใช่ไหมครับ โดยดูดซึมไปพร้อมกับน้ำ
ใช่จ้ะแหมโพล่าเป็นคนสงสัยแท้ๆ แต่ก็รู้ดีเหมือนกันนะจ๊ะ ส่วนลำต้นนี่เป็นส่วนสำคัญของต้นไม้ เหมือนกับร่างกายของคนเรานี่แหละ เป็นส่วนหลักแล้วก็จะมีท่อลำเลียงน้ำและสารอาหารไปยังส่วนต่างๆ เหมือนกับร่างกายเราที่มีเลือดหล่อเลี้ยงละจ้ะ ส่วนใบก็มีหน้าที่ที่สำคัญนะจ๊ะ รู้ไหมว่าใบทำหน้าที่เหมือนกับอะไรของคนเรา
เออ
น่าจะเหมือนกับปากนะครับ โพล่าจำได้ว่ามีคำว่าปากใบ
ถูกต้องแล้วจ้ะ ส่วนใบจะมีปากใบอยู่ซึ่งมีขนาดเล็กมาก ทำหน้าที่เหมือนกับจมูกคน ก็คือหายใจนั่นเองจ้ะ ส่วนดอกก็มีหน้าที่ในการแพร่พันธุ์ โดยในดอกจะมีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย ที่เมื่อผสมกันแล้วก็จะกลายเป็นผลของพืชชนิดนั้นๆเองละจ้ะ ซึ่งเมล็ดที่อยู่ในผลก็สามารถนำไปปลูกเพื่อกลายเป็นต้นใหม่ ดังนั้นผลส่วนใหญ่จึงมีรสชาติอร่อย เพื่อให้สัตว์หรือคนนำไปกินยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นแบบนี้นี่เอง